สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ
เทพนิมิตพยากรณ์
เทพนิมิตพยากรณ์
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ท่านอาจารย์โอก็ได้มาแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ
9,000
9,999 แชร์ นะ
อยากรู้ว่าที่แชร์ไปตามกลุ่มเนี่ยเขาเห็นกันบ้างไหม
เห็นกลุ่มที่เราของเราอะนะ
กลุ่มทุกกลุ่มเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ย
เพราะเราไม่ปิดกั้นใคร
แล้วมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นไหม
น่าจะแจ้งออกมานะ
ถ้าแจ้งแล้วทำไมคนยังน้อย หรือว่าเขาไม่แจ้งให้เพราะว่าเขาปิดกั้นการมองเห็นเรา
กดแชร์ออกไปแซ่
เพราะว่าเพจนี้เป็นเพจที่โดนปิดกั้นมากที่สุดเลย
กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วนะไม่มีไหมมีไหมมีใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอให้กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ กดถูกใจเหตุให้อาจารย์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม1ข้อค่ะ แชร์แล้วอายการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
มันมาจากโซเชียลนะการเงินน่ะ นะถ้า
การงานการเงินการเงินจะดีขึ้นไหม
เป็นไพ่ดาบเอาพูดตรงๆนะถ้าเป็นไพ่ดาบนี่จริงๆมันก็ไม่ได้ดีขึ้นซะทีเดียวแต่ถ้าไปหาเงินโดยการขายของตามโซเชียลมันก็ได้เงินนะไพ่มันขึ้นว่าแบบนี้
ค่ะชอเหรอ คุณชอชอ ซอหรือชอวะชอ ใช่ไหม23นะคะสิ้นเดือนถ้า สิ้นเดือนนี้ถ้าขอแม่อุ้ยสิ้นเดือนเลยเหรอ
เราดูแค่3 วันเองนะ
นี่มันต้นเดือนยังไง โอ้ ก็เขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้ถ้าขอแม่กลับไปทำงานที่ระยอง แล้วออกไปอยู่กับแฟนใหม่แกจะว่า แกจะให้ไปไหมคะอ๋อแต่ว่าเขาถามสิ้นเดือน
ดูแค่ เอาไปไม่ดูครับข้ามไปเลยครับเอามาแตง
แชร์แล้วแต่เบลไม่ใช่เหรอ แชร์แล้วเบลพอดีทำรถหล่นหายค่ะ100,000 บาท อะไรวะรถทำรถหล่นหาย รถอะไรอ่ะ
รถมอไซค์ป่ะที่มันขายกันผ่อนกันอยู่
100,000 บาทจะได้คืนไหมคะแล้วมีคนเก็บได้ไหมคะ
ไม่รู้สินะ
อันนี้อะไรพอดีทำรถหล่นหายงงมากเลย อ๋อ
ก็
ทำเงิน ทำเงินหล่นหายค่ะ100,000 บาท
จะได้ไหม
อืม
ไม่ได้ครับสูญเสียเลยครับ
โห Tower เลยอ่ะ
สูญเสียแล้วนะครับนะมาแตง
แตง31 ปีหมอกันเขาเข้ามาคุยกับเราเพราะความรักหรืองาน หมอกันนะคะเขามาคุยกับเราเพราะความรักหรืองานคุณแตงอายุ37
คือนี่ดูง่ายๆงานนะชัดๆเลย มันไม่ได้มี The Lover หรืออะไรนะ
แต่เขาก็พอใจที่ได้คุยกับคุณนะ
เอาแค่นั้นนะครับนะ
สำหรับโอ้น่าจะเป็นเรื่องความรักอะ
เอาตามสบายเลยอาจารย์โอ้ตอบไปเลย
คุณฟลุกสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ยังแข็งแรงนะเหมือนเด็กเลย
เด็กที่แข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่
คุณน้อยแฟนคิดยังไงกับหนู แฟนบอกให้หนูรอ อีกนานไหมคะเราจะได้อยู่ด้วยกันอีก
ผมดูแค่นี้นะมันยังไม่มีอะไรตัดสินนะครับคุณรอไปโดยที่ไม่มีมันไม่ได้บอกอะไรเลยอ่ะ ไพ่ไม่ได้บอกอะไรเลยอ่ะ
คือแล้วแต่เขาจะตัดสินใจได้นะว่าเขาจะเลือกให้เราไปหาเขาหรือว่าไปอยู่กับเขาอีกไหมนะคะ คือเขายังไม่ตัดสินใจอะเขาเหมือนเขาคิดอยู่ว่าเขาใช้สมองเขาอยู่ตอนนี้ รักแบบใช้สมองนะคะ อันนี้นะ เขายังไม่แชร์ให้เรานะแต่เราถามว่าคำถามแบบนี้แทจะถามได้ไหม เขาบอกว่าทำไมถึงไม่ค่อยตอบแชทเราคะหรือเขาชอบคนอื่นอยู่คะโสดค่ะ
คือไม่แชร์ครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงงั้นไปคนที่แชร์ก่อนแล้วกัน
แบบนี้ถามได้ไหมล่ะคำถามแบบเนี้ย
ไม่มันเป็นคำถามคอยมานี่มันย้อนแย้งโอ้มันจะมีเรื่องเอาคำถามมันแย้งคนเรื่องคนอื่นเขา
แบบว่าหรือเขาชอบคนอื่น แชร์แล้วข้าวผัดไทยการเงินค่ะ
ก็มีคนช่วยอยู่นะ
การเงินมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้นะคะ แชร์แล้วฟุกแล้วฟุกเมื่อกี้เดี๋ยวนะ ฟุกสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ถามไปแล้วอ่ะฟุกเอ้ยนะ
ฟุกการเงินเป็นยังไงบ้างครับ
มาดูส่วนตัวด้านหลังด้วย999กับผมอาจารย์ท็อป
ดูได้ 1 ข้อนะคะต่อ1เพจนะคะ
นะมาข้างหลังครับดีกว่าครับ
อาจารย์จัด3เพจนะเพจนี้เป็นเพจที่2นะคะเดี๋ยวจบอันนี้ไปแล้วไปเพจยิปซีโอสิริกรต่อ
อ่ะ
หนูแนนวันนี้สอบผ่านวิชากฎหมายไหมคะเอาลุย
ไพ่ดีครับมีเมตตามหานิยมผ่านนะ
ผ่านไหม ให้ดีนะคะ มานิดครับ อะไรคะ มีมานิดครับแล้ว หมายถึงมาบอกให้อาจารย์ฟังเหรอคนชื่อมานิดเหรอ
สงสัยจะมาบอกให้ฟังมากกว่าอารมณ์ของผมอะนะ
ยังไม่มีคนชื่อมานิดถามมาเลยนะคะ
สวัสดีครับนะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณมานิดนะคะ
สวัสดีครับ นะ เคยได้ยินนะสวัสดีครับนะพอสวัสดีก็สวัสดีครับนะ
ไม่เขาไม่ได้สวัสดีเขาบอกมานิดครับ
ก็มานิดก็มานิดก็มานิดก็นิดไป <laughs> นิดนิดนะนะกดแชร์ออกไปนะ
ค่ะ มานิดความรักความรักขอสถานะด้วยนะคะความรักสั้นๆขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือแอบเป็นชู้แอบคบแอบคุยหรือไปไปมามากันอยู่นะมาคุยกันก่อนนะต้องบอกสถานะด้วยว่าเป็นชู้หรือคุยกันอยู่หรือแอบไปไปมามากันอยู่หรือยังไงนะ
เอ๊ะทำไม
คือถ้าไม่มีสถานะผมก็ไม่ตอบนะ
โอ้รู้ละโดนไฟใช่ไหมมันถึงได้ร้อนเนี่ย จริงๆปกติน่าจะเย็นได้แล้วนั่งนาน
ก็นี่ไงผมบอกไงผมจะทำแค่ตอนหัวค่ำ2 รอบ
มานิดความรัก ครบ4 ปีครับ
เดี๋ยวดูให้ว่าเจ้าครบ4 ปีได้อะไรมามั่งก็มีการช่วยเหลือกันนะมีเมตตามหานิยมซึ่งกันและกันเอาพูดตรงๆว่าดีมีเมตตามหานิยม
ช่วยเหลือเรื่องเงินกันได้อะไรอย่างนี้นะคะมีน้ำใจต่อกัน คุณฟรอนต์ วันนี้สอบวิชากฎหมายจะสอบผ่านไหมคะเดี๋ยวนะ อ๋อสอบคนนี้ก็สอบเหมือนกันเหรอคุณหนูแนนคนนี้ฟรอนต์นะคะวันนี้สอบวิชากฎหมายจะสอบผ่านไหมครับ
เอามา สบายสบายครับไปได้ครับไพ่ใบนี้มันดีนะไปได้ครับ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
พอใจมีความพอใจมีความสุขมีความ
อ้าวหมดเวลาแล้วท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็จะไปแล้วนะ ติดต่อนะครับดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับเอาใครมาจากไหนอีกนะ
คุณนิดอู๊ดเงียบไปอู๊ดจะคืนดีกับเราไหม
ผมดูแค่ว่าอาจจะคืนดีกันไหมไพ่เดอะซันครับดีครับคุณต้องไปตามครับไพ่แบบนี้นะมันเป็นขี่ม้าไปตาม อ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID Line โอสิริ15นะตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร 08492 66658 ID Line AJTOP16 เอาละ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะถ้าเกิด
ไม่ดูแล้ว
ผ่าน